สามอันดับโปเกมอนในตำนานที่แข็งแกร่งที่สุด บูมป้า บูมป้าเป็นโปเกมอนในตำนานที่ออกมาในภาค The Movie ศึกอภินิหารบูมป้าถล่มโลกนะครับ บูมป้าก็เป็นโปเกมอนที่แบบเป็นโปเกมอนที่เสกอะไรออกมาก็ได้นะครับ ยกเว้นคำขอพรนะครับ เสกไม่ได้นั่นเอง ไปดูตัวต่อไปเลยครับ มิวทูครับ มิวทูเป็นโปเกมอนพลังจิต มิวทูเป็นโปเกมอนพลังจิตที่โผล่มาจาก The Movie ความแค้นของมิวทูนะครับ ก็เป็นตัวโคลนนิ่งของมิวนะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย อันดับที่ 1 คาเซอุส คาเซอุสเป็นโปเกมอนในตำนานที่เป็นโปเกมอนที่สร้างโลกโปเกมอนขึ้นมานะครับ ก็โผล่มาใน The Movie อะไรวะ ลูกแก้วอะไรแหละ หาดูเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ